สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 25-31 มีนาคม 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะเกี่ยวข้องกับความหวัง การเริ่มต้นใหม่ การมีความฝัน มีแรงบันดาลใจมากขึ้น บางรายก็จะได้รับข่าวดี ดึงดูดเรื่องของความสงบราบรื่นต่างๆ ด้านการงานช่วงนี้กำลังดีขึ้นนะคะ หรือว่ามีการฟื้นตัว ค่อยๆตั้งตัวได้ ใครที่อยากสมัครงานหางานใหม่ที่ถูกใจ ทั้งรายได้หลักรายได้เสริม ช่วงนี้ก็เหมาะกับการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทดลองทำ ส่วนท่านที่ทำงานอยู่ในกลุ่มองค์กรบริษัท หรือทำธุรกิจส่วนตัวต่างๆ ก็มีโอกาสเติบโตได้อย่างรวดเร็ว มั่นคงมากขึ้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวมังกรมองโลกในแง่ดี หรือมีความรู้สึกทัศนคติที่บวกมากขึ้น ด้านการเงินนะคะ รายรับเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ มีโอกาสดึงดูดโชคลาภฟุกๆ รวมถึงเงินก้อนเงินมรดกนะคะ เงินค่าคอมมิชชั่น หรือโชคลาภเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คอนโด ผลผลิตต่างๆในครอบครัวสุขภาพที่เจ็บป่วยก็จะได้ยาดีรักษา ช่วงนี้จิตใจดีขึ้นนะคะ ก็ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง คนโสดช่วงนี้ถ้าเข้าสังคม มีโอกาสได้รับข่าวดี หรือได้บริหารเสน่ห์นะคะ ก็มีโอกาสได้สละโสด เปิดเผยความในใจ ท่านที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ก็เหมาะกับการคุยกันเรื่องส่วนตัวนะคะ ความลับหรือการปรึกษาหารือต่างๆก็จะช่วยเสริมเรื่องของความสัมพันธ์ให้กับคู่ของชาวมังกร หอมหวานสดชื่นมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ